สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับศิตาพยากรณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันมานาน วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ เดือนมกราประจำวันต่างๆกันดูนะคะ ว่าท่านที่เกิดวันไหน จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะ ในเดือนมกราคมวันอาทิตย์นะคะ ในวันอาทิตย์ในเดือนนี้ให้ลดทิฐิลงมาบ้าง นะคะ อย่า เอาแต่ใจของตัวเองไว้มากนัก นะคะ เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ลดทิฐิลงมาเนี่ยจะเสียมากกว่าได้ ความวู่วามจะทำให้เกิดปัญหานะคะ คุณกำลังต่อสู้อยู่กับคนที่มีอำนาจเหนือกว่ามากเลยทีเดียวในช่วงเดือนมกราคมนี้ ดังนั้นจึงต้องควรที่จะ ระมัดระวังอย่าวู่วามมากนักนะคะ สำหรับการงานในเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นี่จะถูกขัดขวางทางด้านธุรกิจ อาจจะทำงานแล้วถูกจับผิด และกำลังถูกทดสอบความอดทน ความสามารถของคุณอยู่ จงยึดมั่นในความสามารถเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณยึดมั่นเอาไว้ทุกอย่างจะดีขึ้นมาเอง ดังนั้นยังไม่ต้องกังวลใจมากนักสำหรับคนที่ เกิดงานเมื่อคุณโดนทดสอบมากๆ คุณอาจจะหมดความอดทนได้ ดังนั้นขอให้คุณมีความอดทนเอาไว้หน่อยนะคะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง สำหรับเรื่องการเงินระวังการจับจ่ายใช้สอยเอาไว้มากๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณจะจ่ายเงินออกไปได้ง่าย เพราะหลังจากที่คุณเครียดเรื่องงานหรือคุณมีความกังวลใจในเรื่องงานเยอะๆ คุณก็จะจ่ายเงินออกไปเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง เพื่อปลดปล่อย เพื่อที่จะทำให้จิตใจคุณสบายมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น ดังนั้นบางทีเงินในกระเป๋าอาจจะปลิวไปกับเรื่องพวกนี้เยอะเหมือนกัน ดังนั้นตรงนี้ขอให้คุณระมัดระวังไว้นิดนึง เพราะว่า ในอนาคตอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น โดยที่คุณ ได้จ่ายออกไปก่อนแล้วทำให้การเงินตรงนี้ค่ะ ไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะ เอาเป็นว่าในช่วงเดือนมกราคมไม่ว่าจะ เป็นเรื่องการงานหรือการเงินมีความอดทนนิดนึง รอคอยโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในอนาคตนะคะสำหรับเรื่องความรักก็ให้ลดทิฐิลงมาหน่อยง้อกันนิดนึงนะคะ ใส่ใจความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งให้มากๆ ความหวานชื่นก็จะกลับเข้ามาได้เองนะคะ เพราะว่าความรักของคุณและของเธอก็ยังมีซึ่งกันและกันอยู่ ดังนั้นอย่าใช้ทิฐิ เป็นตัวตัดสินในการที่จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในอนาคต สำหรับสุขภาพนะคะ สุขภาพในเดือนมกราคมนี้ คุณที่เกิดในวันอาทิตย์ก็จะเจ็บป่วยทั้งกายและใจ เพราะว่าจะเหนื่อยล้าจากการทำงาน แล้วก็จากการที่ถูกทดสอบ ดังนั้นจึงทำให้เจ็บป่วยทางใจได้ส่งผลทำให้เกิดกายอ่อนแอลงไปด้วยนะคะ ดังนั้นหา ทางพักผ่อนในการที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากนะคะในเดือน มกราคมนี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับโชคลาภนั้นไม่มีเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะคะ สำหรับการพยากรณ์รายเดือนของศิตาพยากรณ์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม